นี่พี่จะถ่ายคลิปค่ายหัวหรือว่าไงนะ
เฮ้ยรีวิวหัวไง
เอา อ๋อ
ว่ามันตกลงมันกว้างหรือแคบมองไม่ออกเลยนะ พอมันมาอยู่อย่างนี้แล้ว
ผมว่าแหลมมันฟ้างนะเพราะว่าเพราะว่ามันไม่มีปีกผมเหรอหรือว่าไงเว้ย
เฮ้ยมันไม่มีอยู่แล้วมั้ง นี่มันหัวกว้างหัวแคบพี่บ้าวรู้ไหม
ฮะ
หัวกว้างหัวแคบ
กว้าง
รุ่นหัวกว้างไง
อ่ารุ่นหัวกว้าง
อ๋อ
หัวแคบมันไม่มีสปริง
อ๋อถ้าเป็นหัวแคบจะไม่มีสปริง
ไม่มีมันเป็นยกธรรมดา
อ๋อ ครับ
อันนี้เป็นรุ่นหัวกว้าง
อ๋อนี่หัว MECA เก้าญี่ปุ่นเลยนะครับ
อ่า
มีโชว์น้อง นี่โชว์น้องโชว์น้องชวน
มีข้าวอ่อนปะ
เนี่ย
เออเว้ยมีจริงๆเลย
เออเก้าญี่ปุ่นต้องอย่างเงี้ย
กำลังกำลังฮิตเนี่ย
ก็มีอุปกรณ์ มีคันเกียร์มาให้ครบนะครับ มีซุ้มเนี่ยนี่คันเกียร์อยู่นี่ ไฟในมีลอดนีออน มาเดิมๆไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บงานนะครับ เนี่ยมาเดิมๆเลย
แล้วเราก็
ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับลูกนี้
ไอ้เนี่ยต้อง
อันนี้จะดำเนินการติดตั้งที่อู่โรงกลึงกมสิบสี่
เรื่องเปลี่ยนหัวไว้ใจเรา
<laughs> บ่ายช่างชวนกับ
รถช้างรถช้างเนี้ยรถช้างเนี้ยซื้อหัวมาแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเลยซ่องซ่องปีว่าแล้ว
ลูกพี่มด <laughs> แล้วโอ้ หัวจะพูดหมดแล้ว
จะพูดแล้ว
อ๋อนี่เมื่อกี้พี่บ้าบอกว่าเป็นหัวกว้างมันจะมีสปริงเนี่ย
มีในมีแต่ปีเป็นความรู้นะ
อืม อันนี้ไม่ใช่กระปุกพวงมาลัยนะ
นี่ ไม่ใช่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 เราไปรีวิวมาแล้วไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนแรกคิดว่าเป็นพวงมาลัย <laughs>
เบรก นี่ขาไอ้ เหมือนในนี้เลยนะ
แล้วแล้วเราได้กระปุกพวงมาลัยมาไหมครับซื้อติดกระตีมาเงี้ย
ได้มาเลย
ได้นะ
นี่แต่กับญี่ปุ่นนี่แกลม
ดู ดูเรือนใหม่ เบรก พวงมาลัยมีนวมหุ้มมาด้วย
ระวังโควิดอ่ะ
เฮ้ยจริงเปล่าชิบหายแล้วไง
มาจากญี่ปุ่นเลย
จับจับไปแล้วด้วย นี่นะปัดก็จะประมาณนี้ คอนโซลก็ถือว่าครบแล้วเนี่ย ถือว่าสมบูรณ์
เวลาเรายุบวางนะ
มีกรอง
เดี๋ยวลองถอดดูนะ
กรองอากาศ แต่เนี่ยยกหัวยกไม่ยังปลดล็อกไม่ได้เนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นไฟฟ้าหรือว่าไงแต่น่าจะต้องถอดออกดู
ก็ตอนนี้กำลังดูว่าจะยกหัวไงฮะเพราะว่าทางอู้เราส่วนมากรับวางในพวกอีแต้นกัน
<laughs>
นี่นี่เป็นคันแรกอะที่รับมา ปกติเรารับพวกอีแต้นทางโคราชอะ
โคราชพี่บ้าวเขาอยู่โคราชเนี่ย
เออว่าเข็นมันไง
รถที่
รถเข็นมัน
คันคันนี้ก็หนูลองยางเดียวอะ
เออ
<laughs> คันแรกครับ
นี่เส้นคันนี้คันนู้นต้อยคันนู้นคันส้มจะให้ทำจะให้ทำ
คาริเบียน
รอคิวอยู่
ระบบแอร์ให้อีก
อ้าวทำแอร์ได้ด้วย
แอร์แล้ว หมอแอร์อะไรเรียกอะไร
นี่ก็ตัวตะบุญแล้วพวกข้ากระเจ้าแบบ ได้มาอยู่นู้นอ๋ออยู่ในอู่
ใช่ นี่ไฟฟ้า
ถือว่าสวยนะ
ต้องค่าไปไอ้เนาะ ว่านี่แค่ไหน
น่าจะนิ่มน่าดูนะมีสปริงมีโชคเนี่ย อ๋อมีบันไดมาด้วย ติดกระตีมามีบันไดเบ้าบันไดเหยียบขึ้นหัวเก๋งเลย
นั่นแหละมันก็งาน
ไอ้สัญลักษณ์พวกนี้คืออะไรมั้ง
บอกมัน
โอเคเออมันก็เปิดแหละเอ้ยอย่างนี้ตัวใหญ่มันก็เปิด
เฮียไอ้พวก
เวลาดึงมันก็เด้งนะ
เฮ้ย